และช่วงนี้เชิญรับฟัง หนึ่งนาทีกับกปทครับ
เทคนิคการขับรถเข้าทางโค้งอย่างปลอดภัยนั้นผู้ขับขี่จำเป็นต้องเรียนรู้วิธีการเข้าโค้งโดยยึดหลักเข้าโค้งให้ช้าและออกโค้งให้เร็วโดยเมื่อผู้ขับขี่มองเห็นทางโค้งข้างหน้าต้องประเมินทันทีค่ะว่าโค้งที่เห็นนั้นต้องวิ่งด้วยความเร็วเท่าใดหากมีป้ายบังคับของกรมทางหลวงติดไว้ก่อนถึงทางโค้งต้องปฏิบัติตามป้ายบังคับนั้นอย่างเคร่งครัดสิ่งสำคัญขณะที่เข้าโค้งต้องไม่เร่งความเร็วต้องไม่เปลี่ยนเกียร์ต้องไม่เหยียบคลัตช์ในขณะที่เข้าโค้งเป็นอันขาดเพราะอาจทำให้รถนั้นแหกโค้งได้ค่ะและเมื่อเข้าโค้งจนสู่ถนนทางตรงแล้วต้องเร่งความเร็วขึ้นโดยทันทีเพื่อที่รถนั้นจะวิ่งออกจากทางโค้งด้วยความเร็วและมั่นคงค่ะโค้งหน้าอันตรายตายแล้วหมื่นศพไม่อยากถึงจุดจบโปรดชะลอความเร็วด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกค่ะ